ถ้าพูดถึงน้ำตกสวยๆ ในเมืองไทยนะครับ ที่แบบว่าเดินทางง่าย บรรยากาศดีๆ ผมว่าชื่อของน้ำตกคลองลานที่กำแพงเพชรเนี่ยต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ ในใจหลายคนแน่นอน
ใช่เลยค่ะ เห็นภาพในโซเชียลบ่อยมาก
ครับ น้ำตกสายใหญ่ ๆ ไหลลงมาจากหน้าผาสูงๆ มีละอองน้ำฟุ้งๆ ดูแล้วสดชื่นสุดๆ แต่วันเนี้ยเราจะมาเจาะลึกกันว่าเอ่อภายใต้ภาพที่สวยงามนั้นน่ะ มันมีโลกอีกใบหนึ่งซ่อนอยู่
เป็นโลกที่มีทั้งประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต แล้วก็อืมจิตวิญญาณของผู้คนเลยก็ว่าได้ค่ะ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องราวของชุมชนชาติพันธุ์ปกาเกอะยอ หรือที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักในชื่อกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่แถวนั้นมานานมาก
ใช่เลยครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มีหลากหลายมากนะ มีทั้งรีวิวจากนักท่องเที่ยวจริง ๆ ใน Lemon แอด
อ๋อ ค่ะ
ที่จะให้ภาพว่าคนนอกมองที่นี่เป็นยังไง แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกจากฐานข้อมูลท้องถิ่นเลย ที่เล่าเรื่องราวตั้งแต่รากเหง้า
คือมีสองมุมมองเลยนะคะ
คุ้นกันก่อนดีกว่า มุมของนักท่องเที่ยว คนที่ไปคลองลานส่วนใหญ่จะพูดเหมือนกันเลยว่า ไปง่ายมาก
อืม
คือจอดรถแล้วเดินต่อนิดเดียวจริง ๆ ก็เจอความอลังการของน้ำตกสูงร้อยเมตร กว้าง สี่สิบ เมตร อยู่ตรงหน้าเลย
ในรีวิวเขาบอกว่าถ้าไปช่วงหน้าฝนเนี่ยคือที่สุดเลยนะคะ น้ำจะเยอะมากละอองน้ำนี่ฟุ้งไปทั่ว ถ่ายรูปออกมาสวยสุด
แต่ก็ต้องแลกกับคนที่จะเยอะหน่อยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ เลยมีคำแนะนำว่าถ้าอยากได้ feel แบบส่วนตัวตัวหน่อยให้ไปวันธรรมดา
เออ มีเกร็ดเล็ก ๆ ที่นักท่องเที่ยวเขาเตือนกันด้วยนะ คือให้พกยากันยุงไปด้วย
อ๋อ ยุงเยอะเหรอคะ
เหมือนจะชุมเป็นพิเศษเลยครับ แต่โดยรวมคือทุกคนประทับใจนะ ทั้งความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ความสะดวกสบาย
มีที่ให้ตั้งแคมป์ มีเส้นทางเดินป่าด้วย
ครับ ค่าเขาก็ถูกมาก ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท รถยนต์อีก สามสิบ
จุดนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ เพราะว่าความงามความสมบูรณ์ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันผูกอยู่กับเรื่องราวของผู้คนอย่างลึกซึ้งเลย
ยังไงครับ
แม้กระทั่งชื่อคลองลานเอง ก็มาจากในอดีตที่บริเวณต้นน้ำมีต้นลานอยู่เยอะมาก
อ๋อ ต้นลาน
ใช่ค่ะ ซึ่งชาวปกากยอเขาใช้ใบของมันมามุงหลังคาทำฝาบ้าน คือมันเป็นการใช้ชีวิตที่เป็นส่วนหนึ่งกับป่าจริง
ฟังดูเป็นวิถีชีวิตที่สมดุลกับธรรมชาติมาก ๆ เลยนะครับ แล้วเอ่ออะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้วิถีชีวิตแบบนี้ต้องเปลี่ยนไป
ๆ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยคือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
สองห้าสองห้า
ใช่ค่ะ ตอนที่รัฐบาลประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติคลองลานขึ้นมา
อ๋อ พอตั้งเป็นอุทยาน
การประกาศครั้งนั้นหมายความว่า พื้นที่ป่าต้นน้ำที่เคยเป็นบ้าน เป็นที่ทำกินของพวกเขากลายเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไปเลย
โอ้โห
ชาวปกากยอเลยต้องอพยพย้ายลงมาตั้งถิ่นฐานในที่ราบที่รัฐจัดให้ ก็คือที่ตั้งของหมู่บ้านในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
โห การย้ายลงมาเลยปี สอง พันห้าร้อยยี่สิบห้า นี่ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนที่อยู่นะ แต่มันคือการเปลี่ยนโลกทั้งใบของเขาเลย
ใช่เลยค่ะ
จากที่เคยมีป่าเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นบ้าน กลายมาเป็นการต้องปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจเงินตราทำไร่มันสำปะหลัง นี่คือจุดเปลี่ยนที่ท้าทายตัวตนของเขาอย่างมากเลยนะ
เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่มากค่ะ ซึ่งก็นำเรามาสู่คำถามที่ว่า แล้วผู้คนกลุ่มนี้คือใครกันแน่ เรามักจะเรียกติดปากว่ากะเหรี่ยง แต่จริง ๆ แล้วคำนี้มันก็ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีความละเอียดอ่อนอยู่เหมือนกัน
ในข้อมูลบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาอยากให้เราเรียกเขาว่าปะกะเกยอมากกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จริง ๆคำว่ากะเหรี่ยงเป็นเหมือนคำเรียกรวมๆกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มที่มีวัฒนธรรมใกล้ ๆ กัน แต่กลุ่มที่เรากำลังพูดถึงที่คลองลานคือกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด แล้วเขาก็เรียกตัวเองว่าปะกะเกยอ
อ๋อ ปะกะเกยอ
ค่ะ เป็นชื่อที่สะท้อนตัวตนของเขาได้ดีที่สุด
เราลองมาเจาะลึกถึงวิถีชีวิตที่หมู่บ้านน้ำตกคลองลานในปัจจุบันกันบ้างดีกว่า ตอนนี้หมู่บ้านก็มีอยู่ประมาณร้อยหลังคาเรือน
ค่ะ
อาชีพหลักก็เปลี่ยนไป ทำไร่มันสำปะหลัง หาของป่าขาย
แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากคือ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง พวกเขาก็ยังรักษาแก่นของวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้นะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันก็ปรับตัวเข้ากับโลกสมัยใหม่ ด้วยการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
อ๋อ มีการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยว
ใช่ค่ะ หยิบเอาภูมิปัญญาอย่างผ้าทอกระเหรี่ยงที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
แสดงว่าถึงต้องจะย้ายลงมา แต่จิตวิญญาณบางอย่างก็ยังอยู่ วิถีชีวิตที่เรียบง่าย รักสันโดษ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง
ยังอยู่แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะถ้าเรามองย้อนไปดูองค์ประกอบดั้งเดิมของเขา อย่างเรื่องบ้านเรือนนี่ชัดมาก
ครับ
สมัยก่อนบ้านของชาวปากากยอจะเป็นบ้านยกพื้นสูง ทำจากไม้ไผ่ ใต้ถุนก็เอาไว้เก็บฟืน เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่หลังคาค่ะ
หลังคา ใบแตนหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เขาจะมุงด้วยใบแตนซึ่งเป็นใบไม้ชนิดหนึ่งที่หาได้ในป่า
แล้วมันพิเศษยังไงครับใบแตนเนี่ย
ความพิเศษของมันคือมันเป็นวัสดุจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็มีอายุการใช้งานประมาณ สองถึงสาม ปี
อ๋อ
พอหมดอายุก็ต้องเข้าป่าไปหามาเปลี่ยนใหม่ วัฏจักรแบบนี้แหละค่ะที่มันบ่งบอกความผูกพันระหว่างคนกับป่าได้ดีที่สุด
จริงด้วย
คือป่าไม่ใช่แค่ฉากหลังสวยๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต้องดูแลแล้วก็พึ่งพิงกัน
พูดถึงเรื่องเอกลักษณ์แล้วอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือการแต่งกาย ผมเห็นในรูปแล้วรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็มีความหมายซ่อนอยู่เยอะเลย
เยอะมากค่ะ การแต่งกายของชาวปากากริยอเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนบัตรประชาชนเคลื่อนที่ได้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการแบ่งสถานะของผู้หญิง ถ้ายังเป็นหญิงโสดเขาจะสวมชุดยาวสีขาวตรงกระสอบ ที่มีลวดลายปักที่สวยงามมาก เป็นการบอกว่าฉันพร้อมที่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วนะ
แต่พอแต่งงานปุ๊บเปลี่ยนทันที
เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ จากชุดขาวจะเปลี่ยนเป็นสวมเสื้อสีดำหรือสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็นุ่งผ้าถุงสีแดงสด
โอ้โห
เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนในชุมชนจะรู้กันทันทีว่าผู้หญิงคนนี้มีครอบครัวแล้ว
แล้วผู้ชายล่ะครับ
ส่วนผู้ชายจะเรียบง่ายกว่าค่ะ คือเสื้อตัวยาวกับกางเกงสะโดหรือกางเกงขาก๊วยแบบพื้นถิ่น
แค่เรื่องเสื้อผ้าก็เล่าเรื่องได้ขนาดนี้แล้วนะเนี่ย แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์บ้างไหมครับ
อาหารของเขาก็สะท้อนวิถีชีวิตที่พึ่งพิงธรรมชาติเลยค่ะ วัตถุดิบหลักก็มาจากสิ่งที่ปลูกเองหรือหาได้รอบตัว ชื่อเมนูอาจจะไม่คุ้นหูเราเท่าไหร่ แต่ฟังแล้วน่าอร่อยมาก
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างตาเค หรือแกงข้าวคั่ว ตาคอพอหรือแกงเบือ หรือเมนูที่ชื่ออลังการหน่อยอย่างตาซูพอชอตอลอคือ
ชื่อยาวมากเลยครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
มันคือแกงไก่ใส่หัวปุกค่ะ
<laughs> อ๋อ แกงไก่ใส่หัวปุก
ค่ะ หัวปุกเป็นพืชหัวชนิดหนึ่ง รสชาติอาหารโดยรวมจะมีเอกลักษณ์คือความเผ็ดร้อนจากเครื่องเทศสมุนไพรในป่า มันไม่ใช่แค่การกินให้อิ่ม แต่มันคือการกินเพื่อเชื่อมโยงกับผืนดินที่เขาอยู่
ฟังเรื่องบ้าน เรื่องเสื้อผ้า เรื่องอาหารแล้ว ผมเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆเลยว่า ทุกอย่างในวิถีชีวิตของเขา มันเชื่อมโยงกับธรรมชาติและความเชื่อบางอย่างอยู่ตลอดเลยนะ
นั่นคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ความผูกพันกับป่าที่ต้องเข้าเวหาใบแตนมาเปลี่ยนหลังคาเนี่ยแหละ ที่มันสะท้อนไปถึงความเชื่อดั้งเดิมของเขาด้วย เพราะป่าไม่ได้เป็นแค่แหล่งวัตถุดิบ แต่ยังเป็นที่อยู่ของจิตวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือที่เราเรียกว่าการนับถือผี
ในข้อมูลบอกว่าเขามีความเชื่อว่า ถึงคนไม่เห็น แต่ผีเห็นเสมอ ประโยคนี้ทรงพลังมากนะ มันเหมือนเป็นกฎหมายที่มองไม่เห็นคอยคุมสังคมไว้เลย
เป็นกุศโลบายทางสังคมที่แยบยลมากแล้วก็ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เพราะมันทำให้คนไม่กล้าทำผิด ไม่ใช่เพราะกลัวตำรวจ แต่เพราะกลัวผี
อืม
ความเชื่อนี้มันฝังลึกมาก แม้ว่าปัจจุบันหลายคนจะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาพุทธหรือคริสต์แล้ว แต่รากของความเชื่อดั้งเดิมพวกนี้ก็ยังผสมผสานอยู่ในทุกประเพณีเลย
อย่างประเพณีปีใหม่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ที่มีพิธีน่าสนใจที่เรียกว่า พิธีกินหัวเหล้าหรือออซิโคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คำว่ากินหัวเหล้านี่น่าสนใจมากนะคะ มันไม่ใช่แค่การดื่มสังสรรค์ แต่เหล้าในที่นี้เป็นตัวแทนของผลผลิต และหยาดเหงื่อแรงงานของแต่ละครอบครัวตลอดทั้งปี
อ๋อ
การที่หัวหน้าครอบครัวแต่ละบ้านเอาเหล้าของตัวเองมารวมกันที่บ้านผู้นำทางศาสนา แล้วดื่มร่วมกัน มันคือสัญลักษณ์ของการหลอมรวมจิตใจของคนทั้งหมู่บ้านให้เป็นหนึ่งเดียวก่อนเริ่มปีใหม่
เหมือนการบอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ในข้อมูลมีอีกประเพณีหนึ่งที่ผมอ่านแล้วทึ่งมาก คือประเพณีแต่งงานที่บอกว่าผู้หญิงจะเป็นฝ่ายไปสู่ขอผู้ชาย เรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
เรื่องจริงค่ะ เป็นวัฒนธรรมที่ให้เกียรติผู้หญิงมากๆ
ครับ
เลือกและตัดสินใจ ถ้าชอบผู้ชายคนไหนก็จะให้ผู้ใหญ่ไปทาบทามสู่ขอ และพอแต่งงานกัน ฝ่ายชายต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านฝ่ายหญิงก่อนหนึ่งฤดูเก็บเกี่ยว
ไปช่วยงานพิสูจน์ตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะแยกไปสร้างเรือนของตัวเองได้
โห นี่มันตรงข้ามกับวัฒนธรรมไทยส่วนใหญ่โดยสิ้นเชิงเลยนะ มันสะท้อนแนวคิดอะไรของเขาครับเนี่ย
มันสะท้อนการให้ความสำคัญกับเพศหญิงในฐานะผู้สืบทอดสายเลือด และผู้ดูแลครอบครัวค่ะ แล้วมันก็โรแมนติกไปอีกแบบนะคะ เพราะตอนกลางคืนหนุ่มๆก็จะมีวิธีจีบสาวในแบบของเขา
ยังไงครับ
คือการใช้เครื่องดนตรีที่เรียกว่าเตนา ซึ่งจะคล้ายๆพิณ ไปดีดเกี้ยวพาราสีหญิงสาวที่ตัวเองชอบ
อ๋อ ใช้ดนตรีสื่อสารกัน
ใช่ค่ะ เป็นภาษาดนตรีที่ใช้สื่อสารความในใจ
จากพิธีกรรมสู่เรื่องความรักความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้มันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาได้ยังไงครับ ในเมื่อเขาน่าจะไม่มีภาษาเขียนเป็นของตัวเอง
คำตอบอยู่ที่ นิทานพื้นบ้านค่ะ
นิทาน
ใช่ค่ะสำหรับชาวปกายอ นิทานไม่ใช่แค่เรื่องเล่าก่อนนอน แต่มันคือคลังปัญญา คือห้องเรียน แล้วก็เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของชุมชนเลย
โอ้โห
เขาใช้การเล่าเรื่องเพื่อปลูกฝังคุณธรรม บอกเล่าที่มาของประเพณี แล้วก็สอนทักษะการใช้ชีวิต
มีเรื่องไหนที่เด่นๆบ้างไหมครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ทั้งสนุกแล้วก็แฝงไปด้วยไหวพริบ คือเรื่องเจ้ากระโดะ เป็นเรื่องของชายขี้เกียจแต่ฉลาดแกมโกง ที่สามารถใช้ปฏิภาณของตัวเองเอาชนะเจ้าเมืองได้ครั้งแล้วครั้งเล่า
อ๋อ สอนให้รู้จักใช้สติปัญญาแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ หรืออย่างเรื่องเด็กกำพร้าที่สอนเรื่องความเมตตา เรื่องนี้เป็นที่มาของพิธีเลี้ยงส่งนกขึ้นสวรรค์ด้วยนะคะ
แสดงว่านิทานไม่ได้แค่ให้ข้อคิด แต่ยังอธิบายที่มาของพิธีการในชีวิตจริงด้วย
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย หรือนิทานที่สอนใจตรงๆ อย่างเรื่องความรักความสามัคคีของสองพี่น้องที่ไม่ถูกกันทำอะไรก็ล้มเหลว
จนสุดท้ายกลับมาร่วมมือกันถึงจะสำเร็จ
ถูกต้องค่ะ เรื่องเล่าเหล่านี้ล่ะค่ะที่หล่อหลอมให้ชุมชนปกายอ เป็นพวกเขาอย่างทุกวันนี้
พอเราได้เจาะลึกมาถึงตรงนี้ ภาพของน้ำตกคลองลานในหัวผมมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากเดิมที่เห็นแค่ภาพน้ำตกสวยๆ ตอนนี้ผมเห็นภาพของชุมชนที่มีชีวิต มีเรื่องราว มีวัฒนธรรมที่น่าทึ่งซ้อนทับอยู่ด้วย
อืม
มันทำให้สถานที่แห่งนั้นมีความหมายมากกว่าแค่จุดเช็คอินถ่ายรูป
และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันค่ะ หมู่บ้านแห่งเนี้ยได้รับการส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านอัตมักโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งก็เป็นความพยายามที่จะหาจุดสมดุลระหว่าง การอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ กับการเปิดรับโลกภายนอกเพื่อสร้างรายได้
เป็นการเดินทางที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันจริง ๆ นะครับ จากภาพสวย ๆ ในโซเชียลมีเดียที่ดึงดูดให้เราอยากไปเห็นด้วยตาตัวเอง พอได้ไปเห็นแล้วก็เกิดความสงสัยใคร่รู้ จนพาเราย้อนกลับไปค้นหาเรื่องราวของผู้คนเจ้าของพื้นที่
ใช่ค่ะ
มันเปลี่ยนสถานะเราจากการเป็นแค่นักท่องเที่ยว ให้กลายเป็นผู้ไปเยือน ที่มีความเข้าใจ แล้วก็ให้ความเคารพมากขึ้น
ถูกต้องที่สุดค่ะ ดังนั้นเลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้กลับไปคิดกันว่า เวลาที่เราไปเที่ยวชมความงามของธรรมชาติ เราเคยลองมองลึกลงไปถึงเรื่องราวและประวัติศาสตร์ของผู้คนในพื้นที่นั้นบ้างหรือเปล่า
อืม
จะเป็นอย่างไรถ้าการไปเยือนน้ำตกคลองลานครั้งต่อไป นอกจากจะได้ยินเสียงน้ำตกที่ดังกึกก้องแล้ว เรายังลองเงี่ยหูฟัง บางทีเราอาจจะได้ยินเสียงเต้นหนาที่ลอยแว่วมาตามลม หรือได้ยินเสียงกระซิบของเรื่องเล่าโบราณที่ยังคงถูกเล่าขานกันอยู่ในชุมชนแห่งนั้นก็เป็นได้